เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงเช้าวันนี้ เลื่อนลีกครึ่งปีการเดิมพันครั้งใหญ่ของเวียดนามเพื่อฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง โดยการเดิมพันครั้งใหญ่ของทางทีมชาติเวียดนามนะฮะเพื่อการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะมาถึงนี้หากย้อนกลับไปสัก สี่ ปีที่แล้ว หลังจากตกรอบแรกการแข่งขันฟุตบอลซีเกม สองพันสิบเจ็ด คงไม่มีแฟนบอลคนไหนที่คิดมาว่าทีมชาติเวียดนามนั้นจะพลิกจากทีมที่ไม่ดีพอแม้กระทั่งการเข้ารอบรองชนะเลิศของซีเกมให้กลายเป็นหนึ่งใน สิบสอง ทีมของทวีปเอเชียที่ยังคงมีลุ้นไปฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ซึ่งทัพดาวทองนั้นเริ่มกอบโกยความสำเร็จนะฮะตั้งแต่แต่งตั้งปาร์คฮังซอนายใหญ่ชาวเกาหลีใต้เข้ามาคุมทัพเมื่อปลายปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการพุ่งชนความสำเร็จแบบที่แฟนบอลเวียดนามต้องยิ้มแก้มปริกันทุกคน เริ่มจากการคว้ารองแชมป์ฟุตบอลยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ที่ประเทศจีนตามด้วยการจบอันดับที่สี่ ของศึกฟุตบอลชายเอเชียนเกม สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นการจบอันดับดีที่สุดในเอเชียเกมของพวกเขาและก็เป็นสองผลงานอันดับเอกอุของทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ก่อนที่ปลายปี สองพันสิบแปด ทีมชุดใหญ่จะสามารถคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ สกีคัพมาครองได้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปีตามมาด้วยเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า และก็จบปี สองพันสิบเก้า ด้วยการเป็นแชมป์ฟุตบอลชายซีเกม สองพันสิบเก้า ได้สำเร็จตามเป้าหมายและล่าสุดทัพดาวทองก็สร้างอีกหนึ่งรอยยิ้มให้แฟนบอลได้ภาคภูมิใจในการผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบที่สามของศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นทีมที่สองของภูมิภาคอาเซียนต่อจากทางทีมชาติไทยพร้อมการก้าวขึ้นสู่อันดับที่ เก้าสิบสอง ของโลกจากการจัดอันดับแรงกิ้งล่าสุดของสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่า โดยผลงานทั้งหมดจึงไม่น่าแปลกใจมาว่าทั้งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศเวียดนามนักเตะและก็ทีมงานสตาฟโค้ชรวมถึงแฟนบอลจะคาดหวังว่าพวกเขาจะสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกในครั้งนี้ได้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าการจับการจับฉลากนะฮะที่อยู่ร่วมสายกับทางญี่ปุ่นออสเตรเลียซาอุดิอาระเบียจีนและก็โอมานซึ่งหากมองกันในแง่ของความจริงแล้วความหวังในการเก็บแต้มของเวียดนามนั้นคงต้องตัดญี่ปุ่นออกไปแต่ที่เหลืออีกสี่ชาติคือทัพดาวทองสามารถหวังแต้มได้ หนึ่งถึงสาม แต้มโดยเฉพาะการเล่นในบ้านของพวกเขาแม้จะยากหน่อยแต่ใช่ว่าพวกเขาจะไม่มีโอกาสชนะทีมอย่างทางออสเตรเลียซาอุดิอาระเบียจีนหรือโอมานซึ่งเวียดนามนั้นก็รู้ดีว่าการตั้งเป้าหมายโดยไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็คงเป็นไปได้ยากนะที่จะไปให้ถึงสิ่งที่ฝันเอาไว้และล่าสุดพวกเขาก็จัดการตั๋วเดิมพันนะฮะในฟุตบอลโลกด้วยการหยุดลีกเอาไว้ หก เดือนเต็ม ทุกคนทราบกันดีว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้น ภายในประเทศเวียดนามรุนแรงอย่างหนักเลยนะ เป็นผลทำให้มีผู้ติดเชื้อทะยานขึ้นสู่หลัก สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ราย และมีผู้เสียชีวิตมาแล้วมากกว่า ห้าพัน ราย ทั้งที่ย้อนหลังกลับไปเมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมในประเทศเวียดนามนั้นมีผู้ติดเชื้อไม่ถึง สองหมื่น ราย และมีผู้เสียชีวิตไม่ถึง หนึ่งร้อย รายด้วยซ้ำไป ด้วยผลกระทบดังกล่าวนั้นทำให้ประเทศเวียดนามเป็นอีกชาติที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลต่อการจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งการเลื่อนการแข่งขันเป็นหนึ่งในมาตรการการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศเวียดนาม แต่คงจะไม่มีใครคาดคิดมาว่าฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพเวียดนามหรือว่า วี พี เอฟ ตัดสินใจเลื่อนการแข่งขัน วีลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ที่แข่งไปแล้วกว่า สิบสอง เกม ไปเริ่มต้นแข่งขันกันต่อในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งที่มีเสียงคัดค้านมากมายนะฮะจากทางสโมสรสมาชิก โดยเฉพาะสโมสรใหญ่ๆ อย่างทางนำดินและฮองอัญญาลาย ที่แสดงความไม่เห็นด้วย เนื่องจากการเลื่อนระยะยาวอาจส่งผลกระทบต่อวงการฟุตบอลภายในประเทศเวียดนามได้ในภาพรวมในครั้งนี้ เนื่องจากหากนับตั้งแต่เกมล่าสุดของทางวีลีกเวียดนามที่มีการแข่งขันกันเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาจนถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า ก็จะทำให้วีลีกเวียดนามนั้นมีการเว้นว่างจากการแข่งขันถึง เก้า เดือนเต็มเลยทีเดียว แต่ภายใต้ความยากลำบากของการจัดการแข่งขันท่ามกลางสถานการณ์ของโรคระบาดและการตัดสินใจเลื่อนเกมลีกครึ่งปี ก็มีอีกหนึ่งเหตุผลที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศเวียดนามรองรับการตัดสินใจดังกล่าว นั่นคือทำให้ทีมฟุตบอลทีมชาติเวียดนาม สามารถโฟกัสกับการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย หรือว่ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย ที่จะแข่งขันจำนวน หก เกมในปีนี้ โดยเริ่มตั้งแต่ช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนกันยายน เดือนตุลาคม และก็เดือนพฤศจิกายน ซึ่งมีโปรแกรมดังต่อไปนี้ วันที่ สอง กันยายน พบกับทางซาอุดิอาระเบีย วันที่ เจ็ด กันยายน พบกับทางออสเตรเลีย วันที่ เจ็ด ตุลาคม พบกับทางจีน วันที่ สิบสอง ตุลาคม พบกับทางโอมาน วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พบกับทางญี่ปุ่น และวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะฮะ พบกับทางซาอุดิอาระเบีย ซึ่ง หก เกมแรกในรอบนี้เป็น หก เกมที่สำคัญ หากทัพดาวทองเริ่มต้นได้สวย เก็บได้สัก หกถึงแปด แต้มเป็นอย่างน้อย ตามที่พวกเขาคาดหวัง มันก็จะต่อยอดให้ความฝันแห่งเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง ยังคงมีอยู่ ฉะนั้นพวกเขาจึงขอเดิมพันด้วยการลุ้นเข้ารอบฟุตบอลโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วยการหยุดลีกไปยาวเลย เพื่อให้ทีมชาติได้มีเวลาเตรียมตัว และนักเตะจะได้มีสมาธิโฟกัสกับการแข่งขันอย่างเต็มที่ใน หก เกมสำคัญที่จะมาถึง แม้จะมีเสียงคัดค้านจากทางสโมสร กับสมาชิกนับสิบสโมสรในลีกสูงสุดในช่วงก่อนหน้านี้ก็ตามที ต้องรอชมกันว่าการตัดสินใจในครั้งนี้จะได้ผลลัพธ์ตามที่ทางสมาคมลูกหนังของทางเวียดนามต้องการหรือไม่ เพราะการเดิมพันในครั้งนี้จะส่งผลต่อระบบสโมสร และก็ฟุตบอลลีกในประเทศไม่มากก็น้อย จะเป็นการเดิมพันที่จบลงด้วยการ จบสวยทั้งสองอย่าง หรือได้อย่างเสียอย่าง หรือจบแบบเสียทั้งสองอย่าง อีกไม่นานเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะฮะ ว่ามันจะคุ้มไหมกับที่เขาลงทุนทำไปในครั้งนี้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะผมว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ซัปโปโรแข้งสำรองเคาะสนิมอุ่นพ่ายมอซัปโปโรซะอย่างนั้นโดยความเคลื่อนไหวของทางคอนซัปโปโรต้นสังกัดของเจ้าเจชนาธิปสงกสินนรกขวัญใจคนไทยที่เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะ เอฟ ซี โตเกียวไป สามต่อสอง เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ล่าสุดลงอุ่นเครื่องกับทางมหาวิทยาลัยซัปโปโรก่อนจะพ่ายไป หนึ่งต่อสอง ซึ่งเกมอุ่นเครื่องนั้นแบ่งออกเป็น สอง ครึ่ง ครึ่งละ สี่สิบห้า นาทีโดยเป็นการใช้นักเตะที่ไม่ได้ลงสนาม รวมทั้งแข้งที่ลงสนามในช่วงท้ายเกม ลงทำการแข่งขัน นำทัพมาโดยชินจิโอโนะผลปรากฏว่าคอนซัปโปโรนั้นพ่ายมหาลัยซัปโปโรเป็นหนึ่งต่อสอง โดยทัพนกฮูกเมืองเหนือได้ประตูจากทางยานางิ ทาคาฮิโร่ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางคอนซัปโปโรนั้นจะบุกไปเยือนโออิตะโทริตะในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ จะเตะกันเวลา สิบนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องสยามสปอร์ต YouTube Channel เช่นเดิมครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกันครับ โค้ชหมีรับหนักใจตัดแข้งเหลือ สิบหก รายก่อนจะลุยศึกโต๊ะเล็กในครั้งนี้ โดยโค้ชหมีประพลสายเนตรงามกุนซือฟุตซอลไทยได้เผยอาจต้องตัดชื่อถึงนาทีสุดท้ายเพื่อจะเลือก สิบหก คนสุดท้ายไปลุยฟุตซอลโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ลิทัวเนียเพราะต้องการจะเลือกผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดนะฮะจนถึงนาทีสุดท้ายส่งแผนเรียกความฟิตให้กับทางท็อปคทาวุฒิหานคำพาในด่านที่บาดเจ็บดวงตาเพื่อจะให้มีสภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดกำชับลูกทีมที่เหลือลืมเรื่องนอกสนามไปก่อนชี้นี่คือภารกิจใหญ่ของทุกคนโดยมีเป้าหมายเพื่อจะเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายให้จงได้ โดยความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตซอลโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศลิทัวเนียจะเริ่มฟาดแข่งกันในระหว่างวันที่ สิบสอง กันยายนถึงวันที่ สาม ตุลาคมโดยโต๊ะเล็กช้างศึกอยู่ในสาย สี่ ร่วมกับทางโปรตุเกส โมร็อกโก และก็หมู่เกาะโซโลมอน โดยโค้ชหมี สายเนตรงามกุนซือใหญ่ฟุตซอลไทยได้เปิดเผยถึงช่วงโค้งสุดท้ายนับถอยหลัง ยี่สิบเก้า วันก่อนจะไปลิทัวเนียมาว่าเรื่องการตัดตัวให้เหลือ สิบหก คนสุดท้ายถึงตอนนี้ทีมงานทุกคนยังคงทำงานอย่างหนัก เพื่อที่จะเลือกผู้เล่นชุดดีที่สุดนะฮะ สิบหก คนจากทั้งหมด สิบแปด คนถือว่าผลงานเป็นงานหนักที่สุดแล้วบางทีอาจจะต้องลุ้นกันถึงนาทีสุดท้ายก่อนเดินทางไปโดยการตัดตัวก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ที่เรานั้นมีปัญหาเรื่องของการเก็บตัวจากทางโควิด สิบเก้า อย่างกรณีของคทาวุฒิหานคำพาผู้รักษาประตูที่มีปัญหาการบาดเจ็บที่ดวงตาอาการล่าสุดตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะโดยทีมได้สั่งให้เขาเนี่ยเคี่ยวหนักเรื่องการเรียกความฟิตกลับมาแต่เป็นการแยกซ้อมตามมาตรการของทางสบค เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเรามีเป้าหมายที่ค่อนข้างจะใหญ่สำหรับผม ผมบอกนักเตะมาว่าในฟุตซอลโลกในครั้งนี้ เราสามารถลุ้นเข้าไปเล่นในรอบแปดทีมได้เลยนะ แต่ว่าเราต้องผ่านรอบแรกให้ได้ก่อน ดังนั้นถ้าเราโฟกัสเหมือนกัน เรามีเป้าหมายเดียวกัน เพราะนี่ถือเป็นภารกิจใหญ่ของพวกเราทุกคน เป็นภารกิจเพื่อชาติจริงๆนะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันสามนัดแรกรอบสายสี่ของทีมฟุตซอลไทย ในฟุตซอลโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ที่ลิทัวเนียประกอบไปด้วยวันที่ สิบสาม กันยายนพบกับทางโปรตุเกส วันที่ สิบหก กันยายนพบกับทางโมร็อกโก และวันที่ สิบเก้า กันยายนนั้นพบกับทางหมู่เกาะโซโลมอน โดยแข่งขันตามเวลาประเทศไทยอยู่ที่เที่ยงคืนนั่นเองครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ